ก็สายนี่แหละ
ก็ข้างบนให้มันอากาศมันปิ้ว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 
สาย
ต้องตั้งตั้งเข้าไปข้างในหน่อยเด้อ
ทำทำเสร็จเสร็จเลยบอกปัจจุบัน
ฮะ
ทำเสร็จเสร็จเลยบอก
เออ
เออทำเสร็จเสร็จเลยค่อยสุดท้ายค่อยก็นั่งลงแล้ว นี่
ไปไกลโพดเจ้าก็จะดื้อถึงระยะ
ก้มหน้ามันลง ถึงบ่ ต้องข้าม ต้องข้ามหลัง
ไปเลยนะ
ว่าจะติดพัดลมเพดานนี่ไม่ได้ติดสักทีเลย
เปิดหน้าลงทีนี้ให้สาย
ก้มหน้าลงนะได้ยินไหม
หน้าลงเลย
สั่งมันมันจะทำหรอ
เออได้ยินไหมบอกให้ก้มหน้าลงเหรอ
เออ จะได้แบบเออ ภาษาเออ ดูก่อนว่ามัน
โอ้ เย็นขนาดเลย
ดูก่อนว่ามันโอนเองหรือเปล่า
เออให้มันใส่มาทางคนนะอย่าไปใส่ไปทางปลาร้า
อย่าให้มันล้มใส่ อย่าให้มันล้มตีลังกาใส่นะ
เออไม่ล้มหรอก
อืม
อยู่แล้วถ้ากล่องไม่ถ้ากล่องไม่หล่น
เออถ้าล้มมาก็พอดีเลย
ถ้ากล่องไม่หล่นก็โอเคนะ ได้ไหมได้ถึงทุกคนไหม
อ่ะอันนี้ได้แล้วมาตรฐาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสามโดนไหม
แอน
ได้ไหม
เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็ผ่อนคลาย
อ่ะมิดปัดมาทางนี้หน่อยไม่โดนฉัน
แอน อันนี้มาตรฐานห้ามขยับ
ไม่โดนแล้วค่ะมันจะระบาย
มาตรฐานไหม
ห้ามห้ามทำให้มันขยับ
วันนี้มันไม่โดนหรอก
เออเออเออโอเค
นะ
เดี๋ยวหนึ่งสองสามโอเค
อันนี้ อันนี้มันเหลือเยอะเดี๋ยวมันจะทำให้กล่องบุบ
กดลงนิดนึงกดหัวมันลง
มันเต็มแล้ว
โอเคงั้นไม่ได้ละพอ
อันนี้ไปแก้ไขนะกล่องมันจะบุบส่งไม่ได้
อืม
มันจะบุบ ต้องแก้ไข ไม่ได้ ส่งกล่อง
กล่องไหน
นั่นแหละกล่องที่ได้แล้ว
อันนี้ได้แล้วบอก
ไม่ไม่โน่นโน่นโน่น
ไม่อันนี้จะแก้
โน่นโน่นโน่นนี่
มันมีแต่กล่องเล็ก
เล็กนั่นแหละเขาพูดถึงเล็กนั่น
อันนี้ให้ใส่ก่อนแล้วค่อยใส่แพ็คใหม่
ส่งไปที่จังหวัด เชียงใหม่
ก็จะเอาอะไรตัดแบบนี้
อ๋อ
มันเป็นอย่าง
ไอ้ลุงแพ็คเจอจังหวัดกำแพงเพชร
ก็ทับเลยแล้ว
แดงสี่
เจ้าก็เห็ดทับเลยแล้วก็ได้มันเป็นเห็น
เอา
แดง
ยัง
กระดาษมันมาอ้อบอ
สองส้มสี่ ขอบับเบิ้ล
บอกออก
ทับไปเลยบ่
หน่อยจ้ะ
ติดทับไปเลย อะไรเนี่ย มีอะไร คอลลาเจนค่ะ
เอาเขาเทมาไว้ตรงกลางนี้
ทับไปมันก็มันก็ไม่แน่นนะ
เดี๋ยวใส่มา
ทับอีกทับให้มันแน่น
บับเบิ้ลมาให้หน่อย
นี่บ่
เอามาเอามาตรงไหนก็ได้
เสือให้มาอยู่ตรง สองสองสี่เนาะ ใช่ไหมเมื่อกี้ฉันเห็นเธอ นี่ไงนี่ประมาณนี้แหละ เสืออย่ามองเฉยๆ
ก็เอานี้ไปวัดอันนี้คือมาตรฐาน
เอามา
อันนี้ไปวัด อย่าเพิ่งส่งมาให้เรา
เออเออ อุ้ยเสือเป๊ะเลยโอ้โหดู เป๊ะเลยเป๊ะเลยโอเคเอาลงอีกนิดหนึ่ง มา
ความยาวก็ไม่ได้ความสูงก็ไม่ได้ ไอเนี่ย
หมายถึงว่ามันเป็นที่ม้วนหรือว่าไง
อืมเป็นที่มือ
อันนี้อันนี้อะไรนี่อันนี้ของใครรุ่นไหน
รุ่นที่มีนั่นไงที่มีไอคอลลาเจนไง
ไม่รู้อยู่ไหนแล้วอยู่ในกล่องหรอ
เอ้า
อยู่นี่คอลลาเจน
<laughs> ส่ง ส่งส่งไปให้ปุ๊ส่งไปให้ปุ๊
อะไรนะ
อันนี้ติดตรงกลางเลยนะใช่ไหม
อ้าวดู
ปุ๊ดูซิติดตรงกลางเลยไหม
เอ้าเจ้าเคยทำติดตัวไหนก็แล้วแต่เอามา
คือตรงไหนก็ได้ให้มัน
จะติดตรงไหนก็ได้เจ้าก็เคยทำหรือเป็นที่เขาที่เขาเห็น
มั่นคงแน่นหนา
ลืมข้อมูลแล้วหรือป้าดา
ลืมแล้วลืมแล้วจ้าไม่ได้ทำนานก็ลืมนะ
ลืม แล้ว
อืม
อ่ะ
ดาด้า
ก็ก็ลืมแล้วเนี่ย
ไอ้ปาดาสองซีมา สองซีจ้ะกล่องกล่องสองซีอยู่ข้างบน
สอง สอง อันนี้บอก
อืม สองซีดูสองซี
ไม่รู้ค่อยไม่รู้สองทีอะไรสอง
นี่ไงสองซี เออนี่แหละสองซีมีอีกไหมมีอีกไหม
เนี่ยเสือ
อันนี้อ่ะอันนี้ไหม
ความกว้างก็ห่อนี้ก็ต้องเต็มสูง
อันนี้แปดอันนี้ซีแปด โอแมนนี่จะเป็นอย่างนี้ซาร่านี่ นี่แหละสองซี
ไก่ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเลยติดขัดไปหมดเลย
ไม่หาละจ้า
เอามาทั้งนี้เลย เอามาทั้งหมดเลย เอามาทั้งแพ็คเลย
ไม่หาละจ้า
ไม่ต้อง เออเอามาเลยเดี๋ยวไปอย่างนี้ สองบีอ้าวอันนี้มันสองบีเนี่ยดาด้า อ้อมสองซีหมดแล้วบอก ฮะ
เอาที่ซื้อมาหน่อย ห่อแพ็คนี้
เออสองสี่น่ะ นี่สองสี่อย่างนี้น่ะ ที่ใส่หกหกขวดอ่ะนะ เออสองบีเยอะอยู่เฮียนอยู่เยอะอยู่
ว้าย ดับ
สองสี่สี่แปด
ซีนะซีสิวัตรนะ
สี่
สี่
ใคร ดาดา
ไม่ได้คุยเลยป้าแต่มันบอกว่าเดี๋ยวก็มามันบอก เออ จน เอฟ ซี บอกว่าน้องวิวจะมาจำปาดง ลูกก็ไม่บอกสักคำ
แล้ว เอฟ ซี รู้ได้ไง
ไม่รู้เหมือนกันค่อยก็ลงแล้วแล้วค่อยก็ไปอาบน้ำ
อืม
ไปอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำก็โทรมาก็ยิ่งไหนธูปเทียนอยู่ที่เลิกอะสัน
ใครก็ดูคลิปป้า
เออ
ดูคลิปป้า
ใช่
แม่ก็ไม่รู้เรื่อง
แม่ก็ไม่รู้เรื่องแม่ก็
ค่อยไม่เห็นแม่ดาเข้าบ้านค่อยก็นึกว่าโอ้แม่ดารอลูกมานี่เอง
ค่อยเข้าบ้านนะค่อยเข้าบ้านจนอาบขึ้นไลฟ์จนจะอาบน้ำอาบน้ำหนึ่ง
เหรอ
ถอดฟันปลอมแล้วดีแล้วที่ไม่ได้ออกมาแล้วไม่ใส่ฟัน ก็โทรอยู่ตอนนั้นนะว่ากระบอกมันจะส่งยังไงก็บอกว่าเขามาสมัครงานที่เต่างอย
อืม อืม
โทรบอก
ตำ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 
แอน แอนไม่ยินเหรอ
แม่
ก็แทนเอ้ยบับเบิ้ลบับเบิ้ล
ฮะ เออมันก็แค่นี้แหละมันร้อนอากาศมันร้อน แต่มันมีพัดลมช่วยอยู่ได้อยู่
เป็นไร เป็นไร
ไม่ปลาร้ามันเหลือวันก่อนสี่ขวด
อ๋อ ไอ้ตัดตัด bubble ให้มันยาวกว่านี้ประมาณสักคืบหนึ่ง มันขาดไปคืบหนึ่งอันนี้เหมาะสำหรับสามขวด
มันไกลอ่ะ
มันกลายป้อมเก็บไว้
เอาเลย
เอามีดเดี๋ยวกันไกลไม่ได้อยู่ที่หนู
ใช้คัตเตอร์
เหรอ
เออคัตเตอร์กันนะ
อืม
เอาคัตเตอร์อันนี้มา อ๋อนี่อันนี้มันกลมเอาอันนู้น
พี่แอนต้องหยิบระวังแตกพี่แอน
นี่เห็นไหมมัน เอ้ยนะแอน
อืม
เอาคัตเตอร์อันนู้นมา
โอ้ยเรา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 ทำเรากลัวทำไม่เป็น
เอานี่
มันขาดไปคืบหนึ่งเอาที่ไปวัดแล้วก็เพิ่มไปอีกคืบหนึ่ง
เอามานี่มาตัด แต่อันนี้
เรากลัวมันเสีย
เอาเสือตัดเลยอ่ะ
มามา
อ่ะ
ไปตัดเองดีกว่า
เออ
อืม ถ้าว่าอะไรนะเมื่อกี้
ห้ามโยนระวังแตก
อันนั้น
อ๋อสติ๊กเกอร์ห้ามโยนเหรอ
จะอ่านวิดีโอได้เหรอแล้วก็ใส่อีกใช่ไหม
เออ
โอเค ห้ามโยนระวังแตก
ไปไหนพี่นั่งนี่ก็ได้ทั้งนั้นอ่ะ
มันนั่งไม่ได้
นะนะ
มันเต็มหมดแล้วค่อยก็นั่งข้างหลังเขาค่อยก็ตูดเอา
นะ นะ
ปุ๊มันต้องค่อยนี้
อืม
โอ้ยเข้าไม่ได้หนูตัวใหญ่
ทำไมจะเข้าจะได้นะ
โอ้ยหนูนั่งเป็นกำลังใจก็ได้แม่ดาแกเก่งอยู่
นี่ไงเอาไปห่อเอา เวลาดันไปให้ปุ๊เจ้าห่อซะเออเอาไปปุ๊ไปใส่กล่องเออ
ค่อยห่อช้า ค่อยเริ่มต้นใหม่อีกแล้ว
เพราะว่า
เพราะว่าค่อยไม่ทำนาน
อ๋อหมายถึงว่านับหนึ่งใหม่เหรอ
ก็เหมือนกันน่ะแหละ
อืม
แล้วปุ๊อะไร
ต้องหัดนับหนึ่งใหม่เลยเหรอได้ได้
ค่อย เออต้องนับหนึ่งใหม่ต้องเริ่มต้นใหม่อีกแล้ว
อันนี้สำหรับแพ็คหกขวดเด้อนี่จะพอดีเป๊ะเลย
เห็นไหมขนาดมาจับอะไรก็ติดไม้ติดมือไปหมดเลยเนี่ย
อันนี้ เอฟ ซี ค่อยหรือเปล่า
โอ้
ใช่จริงๆด้วย
นี่
อืม
อะไรอ่ะ
เหรอ
จำ เอฟ ซี ได้อีก
มันมีกล่องที่หนึ่งด้วยนะกล่องที่สองเขาแยก
จ้ารู้แล้วจ้า
เออ
กล่องที่หนึ่งที่สองยังไม่ได้สักกล่องยังไม่ได้แพ็คเลยเนี่ยแต่ห่อแล้ว
ป้าไทยบ้าน
เอาก็ยังไม่ได้เหรอเนี่ยมันยังไงเนี่ย
ส่งอะไร
แปดแพ็คอันนี้แปดแพ็คแล้วก็สีส้มแปดแพ็ค เดี๋ยวหนูมาเอา โอเคก่อนก็ได้
แดงแปดแพ็ค
ของดี
ส้มแปดแพ็ค
เออ
พอยังดาด้ากล่องอะเช็คดูดิพอยัง
ไหน
สอง
พี่แอนพี่แอนส่งให้หนูนะส้มแดงแปด
ดูเอา
แดงแปดแพ็คส้มแปดแพ็ค
ฮะ
เรื่องเช็คหน่อยค่อยไม่ถนัดเลยค่อย
ที่ไหน อ๋อ
สี่
เนี่ย
ค่อย
ห้า
อืม
ค่อยขอไป
ร้อยขวด
รดน้ำเหรอ
หก
คุณเก็บ
ค่อยไม่ถนัดเดี๋ยวค่อยนับหลุมอีก
เจ็ด
ขนาดค่อยแพ็คนี่ค่อยก็ยังหลุมเลย
แปด วันนี้พี่คิงก็ได้นะ
เดี๋ยวไปเอามะม่วงตามมา มะม่วงก็เป็นใจนะมะม่วงก็
ว่า
หิวไปหามะม่วงก็ได้มะม่วงจริงๆอืม
จริงเหรอ
อันเล็ก อันเล็กอีกกี่กล่องดาด้า
อันเล็กบอก
ไม่มาดูทางไอ้ปู้นี่นี่มองทางไอ้ปู้ก่อน
หนึ่งสองสามสี่ สี่กล่อง หนึ่งสอง สาม สี่
สี่ก่อนเนาะ
อืม
เออ แค่นี้ก่อน เดี๋ยววันนี้พอก็ทำใหม่ ส่งให้ให้ป้อนก่อน ไป นะอันนี้ อันนี้ไม่อะไรนะ อันนี้ไม่อะไร
มาเสือเอากล่องส่งมาค่อยใส่ให้
ไปถางหญ้ามาไม่ถึงแม่ก็เลยอยากนั่ง อยาก
กลับบ้านไปนะเสือ
อ่ะ
หืม
กลับบ้านไปรู้ไหมแมวค่อยเป็นยังไง แมวค่อยมันก็กัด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 ออกแล้วมันก็เดินลากคอยาวไป
ออกอากาศเลยสกอตเทป ผ้าผ้าเหรอ
เออ ค่อยเลยตัดออกซะ
หมดแล้ว ไม่ไม่เขาจะเอาให้เสร็จเลยแล้วก็กิน
ถ้าสมมติว่าเราพาไปตัดไหมยังไม่ถึงกำหนดพรุ่งนี้เนี่ยได้ไหมถ้าตัดไหม
นะ
ถ้ามันแกะออก
มันมีความจำเป็น
เพราะว่ามันแกะออกหมดแล้ว เดี๋ยวค่อย
แต่ไปตัดที่บ้านม่วง
เออค่อยจะไปตัด
ร้านทำมันนะไม่ต้องไปสกลเด้อ
ค่อยจะไปตัดค่อยไม่ไปสกลแล้ว
หมอลำคืนนี้อุ้งอิงสว่างแดนดิน ไม่มีใครไปหรอก เดี๋ยวไปดู ป้าเดี๋ยวไปดูใหม่พัชรี
ไม่ไปแล้ว
ใหม่พัชรีวานอนนี่
อุ้งอิงไม่ไปดูรอบเดียวก็พอแล้ว ไม่อยากดูซ้ำอีก
ดูใหม่พัชรีวานอน
แต่อยาก
เดี๋ยวถ้าดูซ้ำก็เหมือนเดิม
แต่ก็อยากดูพระเอกอยู่พระเอกหล่ออยู่
ออกมาแป๊บเดียวจะเสียเงินซื้อในสดายตังค์
อืม ถ้าไปดูอีกเอฟซีก็บอกว่าเอาเงินไปให้เขาอีกนะ
ยี่สิบห้ามีเศษหนึ่งขวดด้วยแพ็คด้วย
เอออันนี้ก็อันนี้ก็เศษหนึ่งขวดเหมือนกัน
เจดา
หืม
อันนี้คนละครึ่งเจดา
นะ
ก็เดินคืนนี้
มันแค่ขวดเดียว อ่าพอได้พอดีเลย
โอ้คืนนี้มาไปแล้วก็เดินมาแล้ว
นี่นั่นแหละ
เดี๋ยววันยี่ห้าก่อน
อืม
เอาละ ไปแก สุขสารนะเด้อนวลน้อง
นะเสียนี่แพ็คเด้อ
อันนี้อะไรจ๊ะ
นี่ไง นี่นั่นไงแผ่นนี้
ดูฉลากแล้วยังสีอะไร ไหน
ไม่ได้ดูแล้วค่อยก็ห่อไว้แล้วไง
ไหนฉลากอยู่ไหนดูดีๆนะ
เออ
บางทีเป็นสีแดงนะ
ไม่เป็นไรเป็นสีแดงเราก็ห่อสีส้มก็เราก็เอาไว้ก่อนก็ได้
อ่า
เลขที่ออกสีส้มโอเค
ตูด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 
จะห่อสีส้มอีกนะ มันไม่
มันเจอเองไงมันก็เสริม
โอ้
เออเป็นปกติ
เอาไปเก็บเอาหยามาเลยให้ มา
อืมไม่ใช่
รถของแม่กู
โอ้เผ็ดเลย
ก็ได้เลื่อนข้างหน้ามาให้หนูนะ
มีสกอตเทป
โอ้ยเจอแดดก็หายเลย
ได้เลื่อนเลื่อนมาให้หนูนะ
ปลาดาห่อเลยค่อยไม่มี
เลื่อนให้เขาหน่อยเลื่อนให้เขาหน่อย
เลือดอันนี้ป่ะ
สกอตเทป
อ๋อไม่มีสกอตเทป
เลือดอะไร
มันก็ถือว่านี่
มา
เถิบเถิบปลาร้า
เดี๋ยวเขาจะมา
อันนี้อันนี้สองอันเนาะ
มันมี
ต้องเถิบไป
อ๋อหกขวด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 
นี่
ปลาดาค่อยบ่มีสกอตเทปห่อเลย
อันนี้
หกทะเลสกอตเทป
เรียนติดบี
มาโอเคสองบี
ค่อยมีแต่แนวเซ็ตกล่อง
ก็เทปเล็ก เทปสีขาว
ไม่อยู่แต่เขาไป
ก็เทปก็ใช้ได้
แนวห่อเลยค่ะ
ห่อก็มีด้วย
ไม่ถนัด โอ้
อืม อ่ะกล่องส่งถุงไปไหนอ่ะ
เอาก็ต้องสองอันมีกี่อัน
มี มีอีก
อ๋อเหรอ จัดไปขอให้บอก
อันนี้ส่งไปที่สมุทรปราการ แดงสามส้มสาม
ทำไม เอา
อ๋ออันนี้เสืออย่าเอามากองนี้บอก
อันนี้ของค่อยต่างหาก
เนาะ
อืม
เอาแล้วของค่อยหายไปไหนอันนึงล่ะ
ค่อยเพิ่งลากมาเนี่ยของค่อยส้มสามส้มสาม
ปุ๊ของค่อยหายไปไหนอันนึง
ไม่ยังอ่ะ
อ๋ออันนี้บอก
เอาแล้วคอยอยู่
เอา
ตอนแรกคอยอยู่สุดท้ายเนาะคอยก็บ่ได้จักเลย
อ้าว อ้าว นั่นนั่น
อะไรนี่แดงสามส้มสามประดา
เหรอ
เออมันคนละอย่างกันนะของไม่ดามเป็นแพ็คนะ
อ้าว ดูสิ
มาเสือ
ไอ้ดูสิอ่านดูสิ
ดาด้าเอาให้เสือหน่อยดาด้า เอาให้เสือหน่อย
เอาดูสิเหลือเหลืองส้มเหลืองไหม เดี๋ยว
เอาไหมมา
มันไม่เห็นในเสือ
อะไรมาหนูดูให้มา
อืมดูสิ
แดงหกส้มหก
ถูกแล้ว
คิดว่าไปหลงของเจ้าอีก
อันนี้มันเขาเขาอย่างละสาม
แม่
มันก็คือกัน
จะไปตูเอาของเขาสิ ตอนนั้นก็พอทำได้ตอนนี้เริ่มต้นใหม่อีกแล้ว
เมื่อเธอกลับมา
อืม
แม่ดาเริ่มต้นใหม่เสมออันนี้หัวข้อคลิปค่อยนะ
เออ
ค่อยจองนะ
ค่อยจองแล้วนะ
เอาไปโทษไป
อ้าวมันไม่หุ้ม
ฮะ
ปล่อยไข่นิดเดียวเอง
เอาอันนี้อันนี้ ข้างบนข้างบน
เห็นไหมนักเรียนเขาผ่านกันหมดแล้ว ค่อยก็ยังเหมือนเดิม
ไม่ขอเนาะ
เรียน
ขอ
เรียนทำตกอะ
ตอนนี้เป็นยังไงเลิกเรียนแล้วเหรอ
เลิกเรียนแล้ว
หืม
จำไม่ได้เลย
นะ
สู้ยากเลยแล้ว
โอ้แต่ภาษานี่สอบได้ที่หนึ่งเลยนะ
เออยาชีก็ผ่านนะยาชีก็
เออยาชิก็ที่สอง
แต่ถ้าให้ไปปีนต้นไม้นะค่อยจะได้ที่หนึ่งเลย
ที่หนึ่ง
ไม่ได้ที่หนึ่ง
อย่ามา
ชีวิตผัดผล
อย่ามาคิดแข่งกับดาด้าใช่ไหม
เออ
มันไปหาเห็ด
ว่ารู้ไหมตอนที่ ตอนที่ขายหน้าบ้านลุงนะค่อยขึ้นเขาวันละสามรอบนะ
ตอนที่ เอฟ ซี มาวันละสิบรถตู้นะ
เออ
ค่อยเชื่อนะ
ค่อยก็วิ่งขึ้นไป
เชื่อเชื่อไหมค่อยเชื่อ
หา
เชื่อ
เออ หาเห็ด หาหน่อไม้แล้วเขาก็วิ่งลงมาขายวิ่งลงมาขายดูเวลา
แล้วทำไมไม่ให้แฟนช่วยหา
โอ้ยค่อยไม่ทันหรอก
อ๋อไม่ทันเจ้าไม่ไม่ได้ดังใจเลย
อืมไม่ได้ดังใจ
อืม
ไอ้ที่แม่เขาช่วยหาเพราะไม่ได้
ไม่ได้ดังใจ
ใจไม่ได้อะไรหรอก
ค่อยไม่รอหรอก
ไปเองเร็วกว่า
อืมค่อยไปถึงไหนแล้วเขายัง
คือตอนนั้นอ่ะมันหมดเกลี้ยงเลยก็ปิ้งไปเอาใหม่อย่างนี้เหรอ
เออ
อ๋อ
มาขายหมดแล้วก็ไปเอา วิ่งขึ้นไปบนเขาแล้วก็ไปเก็บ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 แล้วก็ลงมาขาย
เคยเคยได้เวลาสูงสุดเท่าไหร่ที่ขายมาวันหนึ่งเนี่ย
พัน
เท่าไหร่นะ
พัน
โอ้ยดีกว่าตะลุงพลอีก
น่าจะมากกว่านั้นนะ
ไม่ไม่มากวันถ้าได้สูงสุดก็ได้พัน
ก็พันหนึ่ง
อืม
อืมแล้วต้นทุนเราเท่าไหร่
ถ้า อ๋อไม่มี
ศูนย์บาท
อืม
กำไรหมดเลย
เออ
โอ
ลงทุน้ไม่เคยเข้าเลย
ได้วันละห้าร้อย
ยิ้ม
เหลือทั้งหมดเลยเนาะ
เพราะว่ามันเป็นกำไรของเราทั้งนั้นเลย
โอ
อื้ ม
อย่างกล้วยเราก็ตัดมาในสวนหวายเราก็ตัดมาในสวน
ไปตั้งใหม่ไป
อืม
ไปตั้งใหม่ไปดาด้าไป
นะ
ไปตั้งใหม่ไป
ตั้งที่ไหน
ตั้งหน้าบ้านลุงอ่ะ
ลุงไม่อยู่แล้วเนาะ
ตอนนั้นอ่ะมีคนชวนค่อยมาตั้งหลายคนนะ
อ่า
ว่า
หมดแล้ว
นะ
ชวนว่าอะไร
มันมีอีกนะ
ตอนนั้นนะไปบ้านลุงพลไปบ้านลุงพล
แม่ดา
อืม
มีเยอะอยู่
อ๋อข้างในเหรอ
ไปเปิดช่องไปเปิดช่องไปทำ ยูทูบ
หน่อไม้นี่เอามาหนึ่งตะกร้า
แต่เราไปไม่ได้เพราะเรามีเจลแอลกอฮอล์เป็นแสนขวดอยู่เราต้องรับผิดชอบ
อ่า ตะกร้าเสือตะกร้า
เราต้องเคลียร์
ขับรถไปสับเอาเลาะริมถนนนะมาเอามากองละยี่สิบยี่สิบสามกองห้าสิบ
อื ม อืม
ก็ได้แล้วสองร้อยหมดแล้วไปเอาอีก
อันน้อยมีบอก
เออเดี๋ยวนี้ ขวดเดียวน่ะ ตัดครึ่ง ตัดครึ่งเอา ค่อยสนุกมากเลยนะขายหน่อไม้น่ะ
จะลุกเอามาอีก
ขายหน่อไม้ขายเห็ด
อืม
ขายกล้วยกล้วยก็กล้วยก็สวยด้วยนะ
อันนี้อันนี้อันนี้ซองอันนี้เขาไม่ใส่กล่อง
มันมีในกล้องนะกล้อง
สภาซองบอก
กล่องยังล่ะ
ให้เสือ
อ๋อสองซีมันหมดเหรอ
ก็นี่ไง
อ๋อแพ็คเลย
นี่ไงซองสี่
นี่เหรอ
สี่ขวดสองสี่ได้สิบสอง
เอา เอาไป ไป
อะไร อันนั้นต้องใส่ไซส์ E ได้นะปุ๊ ลองดูไซส์ E
อันนี้เหรอ
อ่าเพราะถ้าใช้กล่องต่อมันจะมันจะเหลือมันจะคลอกแคลกคลอกแคลก
อืม
น่าจะได้อยู่
นะ เสือทำกล้องให้เสือทำเลย
ไม่ได้ดังใจ ไม่ได้ดังใจจะล้วง
ไม่ได้พี่เสือ
หมดเลย
เป็นยังไง
คนบางจริงแหละ
แล้วถ้านอนนะนอนเรียงกันไปเลย
นอนเรียงกันก็ได้แค่สอง
นอนแบบตั้งอ่ะ นอนแบบตั้งอ่ะนอนตะแคงอ่ะ
นอนไหน
นอนตะแคงไม่เคยนอนตะแคงเลยยังไง
ไม่นอนหงายอย่าง
ไม่ใช่ ไม่เขาจะเออ เรียงสิไม่ต้องแบบนั้นอ่ะเรียงอย่างนี้เลยเรียง
เป็นแต่นอนหงายอย่างเดียวเนาะปุ๊เนาะ
เธอหัวเราะอะไรอ่ะ
ตัดเลย
เธอหัวเราะอะไร
ไม่เรียงฝั่งนี้เลย
อ้าวก็หัวเราะเสือบอกว่านอนตะแคงไงปุ้มบอกไม่เคยนอน
เรียงกัน ไม่ใช่
โอ้
ไม่มันต้องมีลึกกว่านั้นอีก
ได้อยู่
มันจะเหลือหรือเปล่ามันจะคอแคกไหม
ไม่ไม่หัวเราะขนาดนี้หรอก
เอา
เอา
หัวเราะก็พูด
อ้ามันได้ค่ะ
เออได้ก็เอา
เหรอหัวเราะพูดบอก
หัวเราะก็ไม่ได้
ก็หัวเราะซื้อๆเนาะ
มันมีแล้วข้างในนะหัวเราะ
ซื้อๆประดายังหัวเราะเลยหัวเราะประดาหัวเราะ
เออ บอก เออปลาดา
ประดาชวนหัวเราะ
เออปลาดาจบ
ไม่ได้ไปช่วยปุ๊จับ ช่วยปุ๊กดหน่อย
เอ๊ะคู่หูฉันนี่ต้องมีอะไรแน่ๆ
จะได้แน่นๆ
คนพูดไม่ใช่
บีบแรงๆเอามือออก
ฟังดาวให้
เอามือไม่ได้ไปด้วย
ข้างนี้ยังไม่ติด อัน
บอกแล้วทำอะไรมันต้องมีสองคน
เดี๋ยวไม่ได้ ก็โอเคนะ
อ่ะคนเดียวมันไม่ได้แล้วมันไม่มีเองไงเนี่ยออกมา
มันจะพัน
เฮ้ย มันไม่มีอะไรอะไรแล้วมันไม่มีก็ออกมาแล้ว
ตอนนี้
มีเยอะแยะ
ไม่มีตลาดน้อยหน้าบ้านลุงก็สบายเลยนะ
มีลูกขาย
อ่ะ
เสือ สบายแล้ว
เอาไปสาวๆเอาไปสาวๆ
พวกนกพวกหนูพวกอะไรโอ้ยได้กินสบายสบายเลย
ถ่ายรูปเลย เดี๋ยวถ่ายรูป
กล้วยสุก
ไม่มีคนมาแย่งเหรอ
เออกล้วยสุกมะละกอสุกโอ้ยกินอย่างสบายเลย
ฮะ น้ำอะไร
น้ำใบยะนางหรือน้ำอะไร
น้ำอันนั้นอ่าชา
อ่าโอเคเราจะจบคลิปแล้วนะคุณผู้ชม
ฟันนี่เฮิร์บ
อ๋อ
อาหารมาสิเราจะจบคลิปแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวเราพูดก่อน
ปุ๊
อะไรนะ
ขอบคุณนะครับที่รับชม